เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 2 กันยายน วันนี้กับรอบค่ำครับเรามาสรุปรายชื่อนักเตะของแมนยูไนเต็ดว่ามีใครกันบ้างที่ย้ายเข้าแล้วก็ย้ายออก เริ่มที่ฝั่งขาเข้ากันก่อนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ทีมเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาร่วมทีมมากถึง 7 รายด้วยกันโดยคนแรกก็เป็นเมสันเมาท์นะครับย้ายจากเชลซีมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 55 ล้านปอนด์และก็มี add-on อีกประมาณ 5 ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งเมสันเมาท์นะครับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ คนที่2นะครับก็เป็นอังเดรโอนาน่าย้ายจากทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์และก็มี add-on อีกประมาณ 5 ล้านปอนด์ซึ่งโอนาน่านะครับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับรายที่3ครับเป็นราสมุสฮอยลุนย้ายจากอตาลันตามาร่วมทีมด้วยค่าตัวประมาณ 64 ล้านปอนด์แล้วก็มี add-on อีกประมาณ 6 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับซึ่งราสมุสฮอยลุนจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราว 85,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์รายที่ 4 นะครับเป็นอันตายบายินเดียนายทวันจากเฟเนบาเช่ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวราว 4.2 ล้านปอนด์และก็มี add-on อีกประมาณ 800,000 ปอนด์นะครับด้วยอันตายบายินเดียจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 40,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์รายที่ 5 ครับเป็นเซกิโอเรกิลอนย้ายจากสเปอร์มาในรูปแบบสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ ซึ่งเรกิลอนนะครับจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 48,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งค่าเหนื่อยครั้งนี้นะครับแมนยูไนเต็ดจะจ่ายให้เต็มจำนวนเลยครับเนื่องจากว่าตอนยืมมาจากสเปอร์นั้นไม่มีค่ายืมตัวแม้แต่แดงเดียวเลยครับรายที่ 6 ครับเป็นจอห์นนี่อีแวนซึ่งสำหรับอีแวนนะครับหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ และเจ้าตัวนะก็ได้ขอมาซ้อมเรียกความฟิตกับทีมนะครับซึ่งในตอนแรกเอริกนะเซ็นสัญญาระยะสั้นแค่ 1 เดือน แต่หลังจากที่จอห์นนี่อีแวนโชว์ผลงานได้ดีในระหว่างซ้อมและก็ช่วงปรีซีซั่นนะครับเอริค เทนฮากก็จับเซ็นยาว 1 ปีเลยครับซึ่งก็เป็นการคัมแบ็กกลับมาสู่สโมสรในรอบกว่า 10 ปีของจอห์นนี่อีแวนด้วยทั้งนี้กับเรื่องของค่าเหนื่อยไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าตัวอีแวนรับค่าเหนื่อยเท่าไหร่กันแน่ครับในสัญญาครั้งนี้รายสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกว่าแฟนผีอย่างเรานะลุ้นแบบใจจดใจจ่อและกว่าดีลนี้จะตกลงกันได้นะครับก็เกือบตี 4ของวันนี้แล้ว ซึ่งดีลดังกล่าวครับก็เป็นการคว้าตัวโซฟิยานอัมราบัตกองกลางจากฟิออเรนติน่ามาร่วมทีมด้วยการเซ็นสัญญาครั้งนี้เป็นในรูปแบบสัญญายืมตัวก่อนนะครับแล้วก็จะมีออปชั่นพ่วงซื้อขาดไปด้วยในช่วงซัมเมอร์ต่อไปด้วยในส่วนของค่ายืมตัวนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 8.5 ล้านปอนด์ส่วนออปชั่นในการซื้อขาดในซัมเมอร์ต่อไปนั้นคาดว่าอยู่ที่ราว 17.1 ล้านปอนด์ด้วยกันครับสำหรับในเรื่องของค่าเหนื่อยที่อัมราบัตจะรับตลอดสัญญาการยืมตัวครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถูกมากๆเลยครับเนื่องจากในสัญญาปัจจุบันของอัมราบัตที่รับกับฟิออนนะครับอยู่เพียงแค่ราว 32,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น และกับค่าเหนื่อยครั้งนี้นะครับสโมสรแมนยูไนเต็ดของเรานั้นจะจ่ายเต็มจำนวนให้กับทางอัมราบัตเองเลยครับทั้งนี้เมื่อรวมทั้ง 7 รายแล้วนะครับในตลาดรอบซัมเมอร์นี้สโมสรแมนยูไนเต็ดของเราใช้เงินไปทั้งสิ้น 176.7 ล้านปอนด์ครับไม่รวมออปชั่นในอนาคตด้วยนะกับการเสริมทัพในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ครับมาที่ฝั่งขาออกของสโมสรในรอบซัมเมอร์นี้กันบ้างนะครับเริ่มกันที่คนแรกก็คือดีนเฮนเดอร์สันย้ายไปอยู่กับคริสตัลพาเลสในรูปแบบสัญญาถาวรด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์และก็มี add-on อีกประมาณ 5 ล้านปอนด์ด้วยกันครับรายที่2นะครับก็เป็นแอนโทนี อีลังกาย้ายไปอยู่กับนอตแฮมฟอเรสต์ในรูปแบบสัญญาถาวรด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์รายที่3นะครับก็เป็นเฟลดย้ายไปอยู่กับทีมดังของตุรกีอย่างเฟเนบาเช่ในรูปแบบสัญญาถาวรด้วยค่าตัวประมาณ 13 ล้านปอนด์รายที่4ครับเป็นมาเตโควานายทวันดาวรุ่งฝีมือดีของเรานะครับย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมดังจากเยอรมนีในรูปแบบสัญญาถาวรด้วยค่าตัวประมาณ 8 ล้านปอนด์รายที่5ครับอเล็กซ์เตเลสย้ายไปอยู่กับอัลนาเซอร์ทีมดังของซาอุดิอาระเบียนะครับด้วยค่าตัวประมาณ 4 ล้านปอนด์ด้วยกันรายที่6ครับเป็นซินาดิกบาวย้ายไปอยู่กับอูเทรคทีมในลีกฮอลแลนด์ด้วยค่าตัว 800,000 ปอนด์รายที่7ครับเป็นมาร์คูราโดแบ็คขวาดาวรุ่งของเรานะครับย้ายไปอยู่เอสปันยอนในรูปแบบสัญญาถาวรส่วนเรื่องค่าตัวนั้นไม่มีการเปิดเผยครับรายที่8เป็นทางเทเดนเมนซี่อีกหนึ่งกองหลังดาวรุ่งของเรานะครับย้ายไปอยู่กับลูตันทาวน์ซึ่งเรื่องของค่าตัวก็ไม่มีการเปิดเผยเช่นกันรายที่9ครับชาลีซาเวตย้ายไปอยู่กับเรดดิ้งในรูปแบบสัญญาถาวรส่วนเรื่องค่าตัวไม่มีการเปิดเผยครับรายที่10แบรนดอนวิลเลียมส์ย้ายไปอยู่กับอิปสวิชทาวน์ในรูปแบบสัญญายืมตัวรายที่11นะครับอาบาโร ฟานันเดสย้ายไปอยู่กับกรานาดาในรูปแบบสัญญายืมตัวรายที่12เมสันกรีนวูดย้ายไปอยู่กับเกตาเฟ่ในรูปแบบสัญญายืมตัวและคนสุดท้ายรายที่13นะครับก็คือดาบิด เดเคอาสำหรับ DKR นั้นหมดสัญญากับทีมครับทั้งนี้สำหรับฝั่งขาออกนะครับสโมสรทำเงินไปได้ทั้งสิ้น56ล้านปอนด์ด้วยกันครับและอีกอย่างในฝั่งขาออกนะครับจากทั้งหมด13รายถ้าใครพอนึกออกเพิ่มเติมนะครับสามารถพิมพ์บอกกันได้ในใต้คอมเมนต์เนาะบางทีอาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับแต่เท่าที่ผมนึกออกนะมีประมาณนี้แหละ13รายด้วยกันครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของสโมสรซึ่งในตอนนี้แมนยูไนเต็ดมีการประกาศออกมาแล้วนะครับจากแคนดิเดตทั้ง3รายในตอนแรกได้แก่บรูโน่ ฟ r นันเดส อารอนวิซากาและก็อังเดรโอนาน่าและกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเดือนแรกของซีซั่นนี้ด้วยนะครับก็ได้แก่บรูโน่ ฟ r นันเดสครับจากผลงานลงสนามไปทั้งสิ้น3เกมทำไป1ประตูและก็มีอีก1แอสซิสต์โดยบรูโน่ ฟ r นันเดสนะครับได้รับคะแนนโหวตจากแฟนบอลไปทั้งสิ้น 47% ส่วนอันดับ2นะครับก็ได้แก่อารอน วานบิซากาได้รับคะแนนโหวตแบบใกล้เคียงกันเลยนะครับ 40% และอันดับ3อังเดรโอนาน่าได้รับคะแนนโหวตไปทั้งสิ้น 13% ครับเรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับโปรแกรมแข่งของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้ในกลุ่ม A ของทัพปีศาจแดงเรานะครับซึ่งตอนนี้ทางยูฟ่าก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าแต่ละเกมของรอบแบ่งกลุ่มนั้นลงแข่งวันไหนบ้างและโปรแกรมเป็นแบบไหนบ้างนะครับด้วยฝั่งทัพปีศาจแดงของเราเนี่ยต้องบอกว่าเจอศึกหนักตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับด้วยการบุกเยือนบาเยิร์นมิวนิกที่อาริอันสเตเดียมคือวันพุธที่ 20 กันยายนที่จะถึงนี้ครับเกมที่ 2 เปิดบ้านเจอกับกาลาตาซารายจากตุรกีนะครับคืนวันอังคารที่ 3 ตุลาคมเกมที่ 3 ครับเปิดบ้านเจอกับ FC โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กวันอังคารที่ 24 ตุลาคมเกมที่ 4 ไปเยือน FC โคเปนเฮเกนบ้างนะครับในวันพุธที่ 8 พฤศจิกายนเกมที่ 5 ไปเยือนกาลาตาซารายในวันพุธที่ 29 พฤศจิกายนและเกมสุดท้ายนะครับเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นในวันอังคารที่ 12 ธันวาคมครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเมสันกรีนวูดจากรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนดีจากรายงานของโรมาโนนะครับที่ออกมาระบุว่าทางสโมสรแมนยูไนเต็ดจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเมสันกรีนวูดเกินกว่าครึ่งหนึ่งจากที่ได้รับในสัญญาปัจจุบันก็คือ 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตลอดระยะสัญญาการยืมตัวที่สโมสรเกตาเฟ่ในซีซั่นนี้ครับซึ่งการจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเมสันกรีนวูดในครั้งนี้นะครับก็เนื่องจากว่าสโมสรน่ะต้องการช่วยเหลือเมสันกรีนวูดในฐานะเด็กปั้นของสโมสรด้วยแล้วครับตามคำแถลงการก่อนหน้านี้ก็เลยช่วยจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะครับเพื่อให้ตัวเมสันกรีนวูดนั้นสามารถหาทีมกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งในช่วงซีซั่นนี้นี่เองรายงานต่อมาของฟาบริซิโอโรมาโนนะครับกับดีลของโซฟิยานอัมราบัตโดยจากรายงานของโรมาโนนะครับที่เผยว่าตัวโซฟิยานอัมราบัตจะขึ้นเครื่องเดินทางมายังแมนเชสเตอร์ในวันนี้ครับหลังจากที่ขั้นตอนการตรวจร่างกายทำเมื่อวานนี้หมดแล้วครับทุกขั้นตอนที่เมืองปีซ่าประเทศอิตาลีและในตอนนี้ตัวนักเตะก็รอเพียงแค่เดินทางมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็เท่านั้นเลยครับนอกจากนี้นะครับจากรายงานตัวโซฟิยานอัมราบัตนั้นจะยังไม่มีส่วนร่วมในเกมกับอาร์เซนอลวันอาทิตย์นี้นะครับเนื่องจากว่าต้องรอลงทะเบียนการย้ายทีมระหว่างประเทศซะก่อนตามกฎของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านั่นเองครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม